สวัสดีครับพบพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องเป้ยบักส้มป่อย Channel นะครับ นะครับหมวกคอลเลกชันหน้าหนาวนะครับ อยู่ผู้เดียวขออนุญาตถอดแมสนะครับ ครับผม มื้อนี้บ่ได้พาพี่พาน้องไปใส่เบ็ดนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ติดภารกิจ นะครับ มื้อนี้เอารถมาล้างครับพี่น้อง นะครับเอารถมาล้างอยู่ คาแค เส้นเขมราฐการนะครับ บ้านไทรย้อยนะครับ บรรยากาศดีแรงครับ นะครับ หม้องนี้เป็นบริเวณบ้านสวนของผู้กองชาติชายนะครับ ชาติชายชูชัยภูมินะครับเพิ่นเฮ็ดเป็น รีสอร์ทเป็นโฮมสเตย์นำนะครับ ผ่านไปผ่านมานะครับหาที่พักแวะพักได้นะครับ มีคาแคนำนะครับ นี่นะครับ รถ ขี่ไปใส่เบ็ดครับพี่น้อง มื้อนี้เอามาเข้าคาแคแหน่นะครับมาล้างนะครับ บ่ได้ล้างตั้งแต่เข้าฤดูฝนมานี่บ่ทันได้ล้างเลยนะครับ ขี่ตากฝนเอาก็พอนะครับ โอ้มื้อนี้มาจอดรอคิวนะครับคิวประมาณเหลืออีก 3-4 คันครับผม โอ้ ไอ้ยักษ์เขียวนะครับนี่ ยักษ์เขียว The Hulk เป็นแต่มาใส่เบ็ดขนาดเลยนะครับ เพิ่นบ่ชวนมากินปลาบ่นะครับ นะครับ บ้านพักโฮมสเตย์รีสอร์ทนะครับ โอ้ ช่วงนี้ ถูก พิษโควิดเข้าไปนะครับ ก็เงียบๆไปนะครับ ขออนุญาตเพิ่นมาถ่ายนะครับ แต่ว่าบ่ทันได้บอกเพิ่นอยู่นะครับ <laughs> นี่บ้านสวน บ้านสวนเคียงน้ำ นะครับ มีผู้อยู่บ่บุนี่ ย่างเลาะเบิ่งก่อนครับเผื่อผู้กองเพิ่นอยู่นี่นะครับ โอ้ยนะครับ บ่มีไผอยู่ โอ้บรรยากาศดีหลายนะครับ นะครับ มีหนองน้ำนำนะครับ เคยมาตึกแหอยู่หนองนี่แหละครับ แต่กี้ มากินปลานะครับ บ่เป็นหยังนะครับ เจ้าของเพิ่นบ่อยู่นะครับ แวะมาชมมาเดินเล่นสวนเพิ่นนะครับบ้านสวนนะครับเป็นบ้านสวน นะครับ แต่อีกจักหน่อยน่าสิเปิดใช้บริการคือเก่านะครับ เพราะว่า สถานการณ์โควิดเริ่มดีขึ้นนะครับเพิ่นว่า นะครับนายกเพิ่นว่านะครับ คลิปนี้ก็บ่ได้พาพี่พาน้องไปใส่เบ็ดนะครับ <laughs> เนาะ นะครับ พามาเบิ่ง บ้านพักโฮมสเตย์นะครับนี่มาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับให้กับช่องเปื่อยบักส้มป่อย Channel นำนะครับพี่น้อง ครับผมขอบคุณหลายๆครับ